ทุกคนวันนี้มาทำบุญสิบห้าค่ำนะคะ อันนี้นายอมก็มาแม่ก็มานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศที่วัดนะคะ
นั่นนั่งเดินไปเลย
วันนี้จะเป็นการทำบุญห่อข้าวสากนะคะ ทุกคนหรือแต่งพาข้าวสากนะคะ แต่ว่าช่วงเช้าจะเป็นการใส่บาตรก่อนจ้า
ดูนะครับรอฟังข่าวจากทาง ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ประชาสัมพันธ์รอฟังข่าวจากทีวีนะครับที่ขึ้นมาในโทรทัศน์เดี๋ยวนี้นะครับมาที่เป็น
ตอนนี้ก็จะเป็นการแต่งผ้าข้าวสากนะคะ อาหารหวานข้าวผลไม้นะคะ ซอนแม่แม่ ซอนแม่มาปะ มันไล่แล้วว่ามีอยู่
ตรงนี้มาถ้าตรงนี้อันที่ใส่ลงนี่ละ ไม่ได้อยากกลับมาโฮม กินไปแหกว่าเนาะ เอา
เรียบร้อยค่ะ ทุกคนจนล้นถาดเลยค่ะ เดี๋ยวรอพระสวดก่อนนะคะ เราถึงจะออกไปข้างนอกจุดธูปจุดเทียนนะคะ คนเยอะมากค่ะทุกคน เขาก็ทำเหมือนกันนะคะ แต่งพาข้าว ด้านนี้ก็จะเป็นนายอ อันนี้พระสวดเรียบร้อยก็เอาออกมาข้างนอกนะคะ
ตั้งหันน้อยขึ้น เอา เจ้าตัวแถวแล้ว
อันนี้เอามาแต่งพาข้าวข้างนอกแล้วก็ เรียก
อ้าว
ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะพ่อตู้แม่ตู้ คนที่เสียไปแล้วนะคะ
อ้าวมาห้ามอยู่ห้ามกินมาฮอบแล้วค่ะ นะ มีระบายตรงเต้หัวแล้วนะ
มากินแล้วก็ทุ่งมาฮ้อมาใส่เอามาฮักเอา
อาหารที่ตั้งเนาะ เอากระตากระทอมานำแล้วมาโอ้คนฟังของก็เนาะ
อันนี้เป็นประเพณีของทางอีสานนะคะ เขาเรียกแต่งพาข้าวสากนะคะ
แค่เข้าเอาตู้
เนี่ยค่ะ จะเอามาแต่งด้านนอกยกพาข้าวขึ้นมา ออกมาจาก ตรงในศาลาแล้วก็มา แต่งจุดธูปจุดเทียนนะคะ จัดทำเฉพาะภาคอีสานทำในเดือนสิบนะคะทุกคน
ส้ม
จ้ะ
เนาะ
ไปพุ่งไปก็ส้มแล้ว
อืม
ส้มแล้ว บ้าน อ่ะพี่โน้บ่เอาว่า
ใส่ทุ่งนะ
อันอันนี้หนังผู้เฒ่ากัน องุ่นหนังผู้เฒ่ากัน
มายุ่มยุ่มกันนะ
ย่างหน้าไปจากไกลเด้อนะ ไปจากไกล
นะ
เอาไปเฮ็ดอะไร
ไก่เราตัดใส่ตอนไก่ตอนย่างดี อย่างเนาะ บอกแดง บอกแดง